สวัสดีค่ะหนุ่มสาว เอ๊ะ <laughs> เฮ้ย สวัสดีหน่อยทุกคน อ่าสวัสดีค่ะ ตอนนี้มาอยู่กับหนุ่มสาว สาวสด หนุ่มสด <laughs> พูดได้หรือเปล่านะ <laughs> อะไรหยอกๆกัน เออ นี่เรามาอยู่กันที่ไหนเอ่ย ตอนนี้ไอมาสี่คนนะคะ น้องมาสี่คนนะ ตอนนี้มาอยู่กันที่เมืองพี่ยากนะคะ ทุกคน อ่า เดินทางอีกแล้ว แต่ครั้งนี้เราเดินทางกับหนุ่มสาวค่ะ ไม่มีคนแก่เลยนะคะ มีแต่คนหนุ่มสาว <laughs> อ่ามากินข้าวฟืนกันนะคะ นี่จะเป็นข้าวฟืนถั่ว ดินสง นะข้าวฟืนขาว อ่าวันนี้ เรามาอยู่กับน้องหลาวเงินด้วยนะคะ ซึ่งไม่ได้เห็นหน้าน้องนานเลยนี่หน้าตาข้าวฟืนของเรา ไม่ได้เห็นหน้านานเลยจ้อง จ้องค่ะ จ้อง ทุกคนจ้อง <laughs> จ้อง
ไม่ไม่มีร่ม
จ้อง <laughs> ลมคือจ้อง กินนะ
ก็เอาอันนึงเลยนั่น
อ่าวันนี้ เป็นไงมายังไงทำไมแบบเออมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน แล้วก็เดินทางกันมาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันตอนนี้ ขอกินก่อนค่ะ เราออกเดินทางมาตอนเที่ยงค่ะ เพราะเขามารับเราตอนเที่ยงเนาะ อ่ะใส่เครื่องก่อน เครื่องปรุงก่อน ต้องไหนเดินทางอีกแล้วเป็นไง
ใช่ค่ะ
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ ไม่เหนื่อย
ทำไม
ได้เที่ยวนะคะ ชอบแบบนี้แล้ว
เออ <laughs> อ่ะเรามาใส่เครื่องปรุงก่อน พริกขิง ชอบเผ็ด เผ็ดหรือเปล่าไม่รู้ใส่เยอะมาก แซ่บๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่อืมเรากินกับอันนี้อะไรเขาเรียกว่าข้าวแคบถั่ว ถั่วเหลืองนะคะ อ่า พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยนะคะ วันนี้ กินข้าวฟืนค่ะ เดินทางมาเนี่ย อ่า พี่เขาเดินทางน้องเหล่าเงินเขาเดินทางจากเมืองยางแล้วมารับที่เชียงตุงเนาะ ก็เลยเที่ยงเลยตอนนี้ ไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วยนะก็เลยมากินข้าวฟืนกันค่ะ อากาศร้อนมาก บ่ายแล้ว อืม อร่อย อากาศร้อนร้อน เดินทางเลยลำบาก อืม มากแล้วว่ะ อิ่มแล้วจะเดินทางไปท่าขี้เหล็กกัน อืม ไปทำธุระอะไรกันนะ สามสาวสี่สาวเนี่ย อุ้ย <laughs> สามสามสาว หนึ่งหนุ่ม โอเค เดินทางไปพร้อมกันค่ะ การเดินทางครั้งนี้ไม่ละเอียดมากเนาะ เออทุกคน ไปเจอกันที่ท่าขี้เหล็กค่ะ อิ่มแล้ว ง่วงนอน น้องหลาวเงินเป็นมายังไงทำไมแบบมา เออ พร้อมหน้าพร้อมตากันจังเลยสามคนเนี่ย อยากรู้จริงๆ
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะคะน้องเหมยไงหน้าขึ้นหน่อย เป็นมาไงมา พร้อมหน้าพร้อมตากัน อ่า เรามาธุระ
อ่าค่ะ
ค่ะ ก็จะมีงานถ่าย เอ็ม วี นะคะ ก็เลยมากันแบบ อืม พร้อมหน้าพร้อมตากันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวข้าวกันนะคะ มาถึงท่าขี้เหล็ก เดินทางประมาณสี่ชั่วโมงมั้งเนาะ ใช่ไหม
ไม่ถึง
รู้สึกรู้สึกว่าเราออกจากอันนั้นมา
สิบสอง
เที่ยง เที่ยงไง ใช่ไหม มาถึงที่นี่ก็
เออแต่กว่าจะออกเมืองตัวเมืองเชียงตุงมาก็นานอยู่นะ
อืมอืมอืมใช่
ก็ประมาณสามชั่วโมง
มันสามชั่วโมงนั่นแหละ การเดินทางสามชั่วโมงนั่นแหละนะ
เหมือนนี่ลูกจากเมืองยางมาทั้งวันเลยเนี่ยไม่เห็นบ่นเลย
<laughs> เนาะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงท่าขี้เหล็กกันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวสาวๆจะ ไปธุระอะไรกัน ก็เราติดตามรับชมนะคะ แต่ว่าจะไปถ่าย เอ็ม วี แหละ ถ่าย เอ็ม วี ให้กับ พี่ใส่นะคะ พี่ใส่ <laughs> ไปอยู่ห้องพี่ใส่นะคะ เราจะถ่าย เอ็ม วี ให้กับคนนี้นะคะ เพราะว่าเป็นนักร้อง มานานแล้วแหละ แต่ว่าไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี ไม่ได้ทำคลิปแบบถ่าย เอ็ม วี นะคะ แต่ครั้งนี้คือทำเพลงใหม่ก็เลยจะทำ เอ็ม วี นะคะ ก็เนาะ ตอนนี้ ลองท้องกันก่อนด้วยข้าวยังห่วยนะคะ เดี๋ยวจะไปกินอะไรกันต่อก็ อืม
สามสอง
ไว้ ติดตามรับชม <laughs> ตอนนี้ก็มาถึงท่าขี้เหล็กกันแล้วเนาะ อ่า แต่ก็อยากเที่ยวถึงแม่สาย <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วปะ <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วปะทั้งหลังเงินเนาะ อ่า ตอนนี้ก็ช่วงแบบทุเรียนด้วย อืม อ่า น้ำลายไหล น้ำลายไหลไว้ก่อน สามสาว
พูดเลย
น้ำลายไหลไว้ก่อนนะคะ
อันนี้กินไปก่อน
อ่า ตอนนี้กินอันนะข้าวยังห่วยไปก่อนนะคะ คือ ก็มาถึงท่าขี้เหล็กแล้วอะข้ามไปก็ถึงแม่สายอะแต่มันก็ติดขัดนิดนึงนั่นแหละ
ไม่นิดหรอกเยอะเลย
กัน <laughs> เยอะเลย <laughs> จะข้ามไปแม่สายก็เนาะ อ่า ยากลำบาก ไม่ใช่อันข้ามไปยากนะ แต่ว่าการที่จะท่องเที่ยวมันก็ต้องแบบเออมีอะไรนิดๆหน่อยๆแบบนี้แบบนี้แบบนี้เนาะอ่า <laughs> อันนี้ก็คือมาทำงานมาทำธุระให้กับพี่ใส่ก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ก็อยากไปต่อแหละอยากไปถึงแม่สายแหละ ถ้าสามคนไปถึงแม่สายนี่ถล่มแม่สายเลย
อ๋อ
<laughs> แค่สองคนไปก็วุ่นวายแล้วไปกันสามคนนะ อันนี้บรรยากาศข้างบนตึกนะคะ ที่ห้องพี่ใส่เนาะ แล้วก็เนี่ยบนสูงชั้นสี่นะคะ กว้างมากเลย แล้วก็อีกอย่างก็คือบนเนี้ยเห็นตึกเต็มไปหมดนะคะทุกคน แต่ว่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยดูๆแล้วก็ดีขึ้นมากนะคะ ดีขึ้นมาก ฝนตกเนาะวันก่อนฝนตกเนาะแต่คิดเล็กอะใช่ถ้าคิดเล็กฝนตกนะก็เลยดีขึ้น โอ้โห เขาเริ่มสร้างตึกอะไรเยอะแยะ บรรยากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่และเย็นๆเนี่ย ปกติจะร้อนกว่านี้นะ ความรู้สึกตอนนี้เหมือนแบบไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะพี่ อ่า ตอนนี้ก็คือจะทำของกินกัน เพราะว่าจะออกไปกินข้างนอกก็ เออมันแพงว่ะ <laughs> เพราะว่าของที่ห้องก็มีก็เลยจะทำกินที่ห้องกันค่ะ พี่ๆ มาดูว่าพี่ใส่จะทำอะไรให้เลี้ยงเรา ปิ้ง แค่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้ว โอ้โห
โอเค
ง่ายจังเลย
อืม
นี่นี่พี่ใส่เลี้ยงอันนั้นนะเขาเรียกว่าหมูจุ่ม อ่า นี่นะคะ หิวๆกันละ หมูจุ่ม <laughs> หมูจุ่มแล้วกัน <laughs> หมูต้ม นะคะ เติมพลัง แล้วก็เติมพลังนี่ไม่ใช่ไปไหนนะ เติมพลังแล้วก็นอนค่ะ ค่ะ อันนี้นี่มันซังเนี่ยมันนั่นเหรอ
เนี่ย
มันเดือดแล้วนี่
เปิดก้าเข้าค่าใส่กันไง
อ๋อกูมันเจ้าบอพวดเอาขึ้นนะ
ใจใหญ่ที่สุดในโลก
ใช่จานใหญ่ที่สุด รอ รอค่ะ รอตักออกอยู่ ยังไม่สุก ยังไม่สุกค่ะ นี่สะดวกสบายนะ ที่นี่สั่งได้เนาะ ไม่ต้องไปกินที่ร้านก็ได้
ใช่ใคร
ใส่ได้ใส่ได้ มันข้นๆไง
ตอนกูโคตรเอาก็อยาก
เออ
ตอน
เหมือนหนังกินอะไรกันถามถามอย่างนี้นะเฮ็ดจื้อไรสิว่าใส่เขาแล้วใส่เขาอะไรเนี่ยหรือเนี่ย
เอาเข่าห้า
เออมาเอา
ต้องห้า
มาโอเค สองสาวอะไรไหม น้องหลาว หายไปหายหน้าหายตาไปไหนมา
อยู่บ้าน
อยู่บ้านทำอะไรเอ่ยไม่ทำคลิปแล้วหรอ เอฟ ซี คิดถึงเยอะมากเลยนะเธอรู้ไหม
ไม่รู้
อ้าวมีคนคิดถึงเยอะมากแล้วก็ถามหาน้องหลองเงินไม่ทำคลิปแล้วหรอหายหน้าหายตาเลย
มากนี่มากเท่าไหร่
มากแหละ
ถ้าถ้าเป็นตัว
ฮะ
เรียนหนังสืออังกฤษอะถ้าถ้ามีมากกว่าสองอะเขาต้องเพิ่ม s ใช่ไหมถ้าสองขึ้นไปก็ต้อง
อ่ะ
s s s มาก
มาก ใช่มาก ใช่
สองสามคน
แปดหมื่นคนแปดหมื่นคน
ก็มากแล้ว
ใช่เขาถามหาเธอแปดหมื่นคนเลย
ติดตามยังไม่ถึงแปดหมื่นเลยไม่ถึงหมื่นเลย
<laughs> ใช่เขาเขารู้จักก่อนหน้านั้นไง ในช่องฉันไง <laughs> จะทำไหมเนี่ยจะทำคลิปอยู่ไหมเนี่ย คนรออ่ะคนรอบอกให้ชื่นใจหน่อย
ก็ทำบ้าง
ทำบ้างโอเคเราติดตามรับชมเนาะอืมค่ะไม่ได้หายนะคะก็อยู่เมืองยางแล้วนะคะใครอยากเห็นก็ต้องไปดูที่เมืองยางค่ะ
ฮ่าใช่
อืม ตอนนี้โตขึ้นนะหน้าอ้วนขึ้นนิดหน่อย
ไป
<laughs> น้องเหมย <laughs> น้องเหมยโยนมาให้น้องเหมยแบบไม่ทันตั้งตัวนี่
ยังไม่ทันรับเลย
ค่ะ เอ้าปิดแล้วเหรอ
ปลูกผักข้างใน
เอาเป็นไทยเฮ็ดกินหลานๆแบบต้องโลเกียวอื่นด้วยเนาะ
หน้าต่าง
อยากให้กา เข้าอยู่ไอเซอร์กันนะ
มันหมู
เราสู่ฮันนะ
ของชอบเลย
เราสู่หันมา
ไม่แปลกเลยที่อ้วนหมูกินหมู
หมูกินหมู
อืม
เอามาเลยเดี๋ยวพี่จะสูงคุยกัน ว้าวตอนนี้ เรามาอยู่กันที่หน้าด่านนะคะ อ่าอันนี้คือว่ากลิ่นหอมมากเลยจะพามากินค่ะพี่ๆคือปกติถ้ามาทักขิเหล็กไม่เคยมาที่นี่เลยนะอันนี้คือครั้งแรกเลยนะเนี่ยจะมาเที่ยวกินที่นี่นะคะ อ่าไปดูตอนนี้เราจะไปกินนมกันค่ะเพราะว่า <laughs> ปกติกินนมแม่มาไม่โตพอนะคะก็เลยจะไปหากินนมอีกค่ะแต่ว่า พี่ใส่บอกว่าร้านเนี่ยจะเด่นมากแล้วก็อร่อยมากติดใจแน่นอนนะคะวันนี้ เราจะได้กินหรือเปล่าอันนี้ยังหาร้านยังไม่เจอเลยนะคะถ้าตามไปลุ้นกับน้องๆนะคะ นี่คึกคักมากเลยตอนนี้คนก็แบบขายของนะคะเมื่อเมื่อตอนที่ด่านปิดเนี่ยเงียบปิดหมดไม่มีของกินไม่มีของขายนะคะ นี่ เขาก็ขายปิ้งย่างโอ้ขายปิ้งย่างเต็มเลย ว้าวหือ คึกคักกลับมาแล้ว อุ้ย <laughs> เรามาบอกใส่ ไป มีก็ โอ้เนี่ยของกินพม่านะคะเขาจะทอดแล้วก็ขายแบบนี้เลย จะหันพี่ใส่ ไม่มีเหรอไม่เห็นเหรอ เรามาหากิน เอ่อ นมนะคะ ซึ่งเป็นนมวัวค่ะพี่ๆเป็นนมวัวสดๆเลยพี่ใส่บอกแบบนี้นะคะอร่อยมาก กินแล้วจะติดใจเลยนะคะแต่เราไม่เคยกินไง เราก็จะลองไป ชิมดูจะอร่อยเหมือนที่พี่ใส่บอกหรือเปล่า นี่ไงใช่ปะ ใช่ปะ ไม่ใช่แหละอันนี้น่าจะมาซื้อผลไม้ปั่น ผลไม้ปั่น เขาบ้านไม่มี <laughs> อดค่ะคุณ <coughs> หอมหอมจน <coughs> แก่น เอาเป็นแก้วอะมันมี เอาอันเป็นห่อเหรอแล้ว เอาห่อสามสิบอะ สามห่อสามสิบละกัน ตอนนี้เราผ่านจากตรงนู้นมาแล้วนะคะเพราะว่าตรงนู้นน่ะไม่มี ก็เลยมาซื้ออีกทีค่ะอันนี้คือ เอาหาเออเอาหาห่อ ว้าว
เอาหาสิค่ะ สามสิบ
สามสิบแต่เอาหาห่อ
สามสิบ ห้าหก เอาหาหก
อ๋อค่ะ
เอาใส่น้ำตาล
อ๋อแซว อันนี้คือนมสดๆเลยเนาะ
นมวัว
นมวัวสดๆเลย โอ้นี่เนาะ
ขนม
ไม่เอาอ่ะอิ่ม เขาทำขายแบบนี้นะเหมือน น้ำเต้า เขาเรียกว่าน้ำเต้าหู้หรือเปล่าน้ำถั่วใช่ เหมือนน้ำเต้าหู้นะแต่ว่าอันนี้เป็นนมวัว
นม
เนี่ยเขาจะเขียนว่า
แย่เน
นี่ นอนโนเต็งซิงเต็งชิง
อันนั้นเด็กถึงก็มี
เต็งชิงก็มีนะ
ฮะ
ขนมอะไรนะ ไส้
ขนมปังไส้ ไส้ไข่
ใบเตยเหรอ
<laughs> ไข่เขียว
ไม่ใช่เขาเรียกอะไรที่เขาจิ้มปลาต้องโกนะ
เขาเรียกอะไรนะ ต้องโกจังวะ
จิ้มปลาท่องโก
ไม่รู้เรื่อง
ปลาต้องโกจิ้ม
อ๋อน้ำนมถั่วเหรอ อ๋อซาลาเปาเอ้ยจากกล้วย ฮะ
ไม่
ไม่ใช่อีซังสุวะซังเนี่ยอ๋อขนมปัง
ก็ปลาต้องโกแหละ
เออใช่ใช่
เขาไว้จิ้มอันนี้อ่ะสีเขียวๆเนี่ยสังขยาเออใช่สังขยา
สั่ง
ฉันไม่เคยจิ้มไงฉันก็เลยไม่รู้
ใช่สังขยาเขาไม่เคยกินแต่ว่าดูในเน็ต
อ๋อนี่ได้แล้วจ่ายเลย <laughs> สั่งก็เอากินนมวัวเยอะๆจะได้สูง
จะได้สูง
อาจจะได้สูงอย่าโยนมาที่ฉันฉันไม่สูงละอายุสาวปลายสูงวะ
ดูยิ่งปีนี้
อ๋อเว้ยไม่ตอบ
อันนั้นเนี่ย อาซักอยู่
ที่สอง
โอ้ยกินน้ำน้ำ
สิบสาม อ๋อ
คือว่าลูกยิ่งปีนี้เราสูงสูงกันเดียวมันกินนม
แต่สาวไปนี่เจอกันเนาะ
เข้าไปก็กินวันนั้นเรากินยาแหละ
โอ้กินยาแหละ
มันมียาแล้ว
<laughs> ไม่แล้วมั้ง
เดี๋ยวมันเศร้าเศร้ามันก็เดี๋ยวมันกินยาเยอะ
อ๋อค่ะ
ยาสูงมา
อยากสูงก็ต้องกินยาเนาะแบบ เท่าไหร่นะทั้งหมดอ่ะ
ร้อยห้าสิบ
อ๋อค่ะ ยินดีค่ะ ไปแล้ว ได้กินนมวัว แล้วจะได้สูงสูงแล้วน้องเหมยอะ
ใช่
เย้ไว้มาอุดหนุนใหม่นะคะมาไป
ตั้งตักไม่เป็นจับก้นด้วย
โอ้ดู คนเยอะมาก <laughs> ชัดเย็น ได้ไอ ไอติมมาคนละแท่ง นี่ค่ะ อืมแต่ละรสอร่อยมาก ดูไหมทุกคนสาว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 สามคนเนี่ยเข้าเซเว่นน่ะจะซื้อไอติมยังดูไปดูราคาไปดูราคามา <laughs> ถึงขั้นที่
เลือกแล้วก็เก็บไปวางอีกเอาอีก
ลำบากแล้ว <laughs> ขนาดเลือกระหว่างเลือกระหว่างเอ้ยราคาแพงไปห้าสิบบาทแพงไปเอาแค่สิบบาทก็พอเห็นไหม
สิบกว่าบาท
อืมใช่
สิบกว่าสิบบาทนี่ไม่มีแล้วนะ
เออใช่มัน
ได้แค่ไม้มาแล้วแหละ
ใช่อืมลำบากถึงขั้นนั้นแล้วนะคะ จะซื้อไอศครีมยังต้องคิดกันนะคะ อืม วันนี้ก็ เดี๋ยวเราไปลองชิมน้ำถูโอ๊ยน้ำ
น้ำนมวัว
บัว
นมวัวนมสด
นมสดไหนเอามาดิอยู่ไหนอยู่นี่เนาะ จะกิน ดูตอนนี้มันเย็นแล้วหรือยังด้วยนะ
เอาแก้วมาใส่เลย
แก้วมาใส่ก่อนนะคุยกับกล้องก่อน แต่ข้างหลังจะปิด
ค่ะก็
ค่ะก็
<laughs>
เดี๋ยว
อร่อยมากนะคะ
ไหนท่าไหน เข้าไปได้คุยกัน
ช่วงนี้จนมาก
ค่ะก็
ช็อตช็อต ค่ะก็
ค่ะก็ <laughs> มันจะคุยไม่ค่อยเป็นแล้วนะแต่ละ
จะเร็วนี้
ใช่คุยไม่ค่อยเป็นแล้วเพราะว่าเก่งๆกันแล้วไม่ได้ทำคลิปนานด้วย
เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปนานแล้วก็
ไม่ได้ออกคลิปนาน
ใช่ไม่ได้ออกคลิปนานด้วย
ปากดำ
แล้วก็เลยพูด ไม่ค่อยไม่ค่อยได้พูดภาษาไทยก็เลยติดภาษา ไตยางมาด้วยนะคะ
ไปอย่างด้วยอุ้ยนี่นม
ทุกคนก็น่าจะได้เก็บภาษาไปนิดนึงนี่น้ำเต้าหู้
นมวัวนมวัวสดๆ
เออน้ำเต้าหู้อีกแล้วทำไมมัน ชอบพูดมา
อืม
นมสด จริงๆที่ไทยอ่ะเคยกินแล้วเขาใส่มุกด้วยนะอร่อยมาก
อืม หอมอืมหอม อือหือ เหมือนได้กินนมอันที่นมโรงเรียนอะ
อ๋อ
แต่ว่ามันจะหอมกว่าหวานกว่านิดนึงเพราะว่าเขาใส่น้ำตาล เอายกให้
ชอบไหม
ชอบอุ่นๆ
ชอบไหมชอบไหม
เข้มข้นดี อืม อร่อยเหมือนที่พี่ใส่บอกนะฮะ กินไอติม ค่ะพรุ่งนี้ก็สาวๆจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็รอติดตามรับชมนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็จะขอตัวแล้วนะคะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ